เชียร์มันมากครับ
ไทยรัฐทีวีจัดแคมเปญเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลา เอาใจคอลูกหนังสำหรับการแข่งขันยูโร 2024 ที่ประเทศเยอรมนีค่ะ เชิญชวนชาวไทยร่วมกิจกรรมการทายผลทีมที่เป็นแชมป์ฟุตบอลยูโรครั้งที่ 17 เพื่อลุ้นรับของรางวัลรวมมูลค่ากว่า 10 ล้านบาท บรรยากาศภายในงานแถลงค่ะ จะมีคุณวัชระวัชรพลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมบริษัทเทรนด์ VC3 จำกัด อดีตนักกีฬาทีมชาติไทยอย่างลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยค่ะ กวินธรรมสัจจนันท์ค่ะ ผู้รักษาประตูเมืองทองยูไนเต็ด และมีเหล่าดาราศิลปินเมืองไทยมากมายค่ะ ร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ ซึ่งก็ได้มีการสัมภาษณ์เฟรมฤชนนท์ค่ะ แล้วก็สัมภาษณ์พี่ลีซอร์ธีรเทพ เกี่ยวกับเรื่องการเชียร์ฟุตบอลยูโรในปีนี้ด้วย
ค่ะยูโรปีนี้พี่ซอเชียร์ทีมไหนคะ
เชียร์โปรตุเกสครับ
ทำไมคะ
เพราะว่าชอบคริสเตียโนโรนัลโดอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นปีสุดท้ายกับฟุตบอลยูโรของเขาละ แล้วก็โปรตุเกสเองก็ปีนี้มีขุมกำลังเยอะที่แบบเก่งๆอะไรเงี้ยพวกผู้เล่นอย่างจากบาร์โนซิลวาบรูโน่เฟร์นันเดสอะไรเงี้ยที่อยู่ในแมนซิตี้อยู่แมนยูอะไรเงี้ยก็อยู่ในทีมเยอะด้วยอะไรเงี้ยครับ
ขอสามคำให้กับการเชียร์ยูโรในปีนี้หน่อยค่ะพี่ซอ
สามคำเหรอ เอาเหมือนเมื่อกี้นะ <laughs> เชียร์มันมากครับเชียร์มันมากเพราะว่าทีมดีๆแล้วก็ผู้เล่นเก่งๆก็อยู่ในยุโรปเยอะอะไรเงี้ยมันก็น่าจะสนุกครับ
พี่ซอพูดเชิญชวนให้แฟนๆมาร่วมสนุกกับกิจกรรม Thairath แล้วก็เชิญชวนดูหน่อยค่ะ
ก็ฝากทุกคนนะฮะก็สนุกกับการดูฟุตบอลแล้วก็มาร่วมลุ้นกับการชิงรางวัลของ Thairath ด้วยก็อย่าดูเปล่าๆก็ส่ง เขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นไปรษณีย์ส่งไปรษณีย์มาชิงโชคมารับของรางวัลด้วยมาลุ้นรางวัลกันก็จะได้เผื่อได้2ต่อด้วยเชียร์บอลสนุกเชียร์ทีมตัวเองที่ชอบชนะแล้วก็ได้ของรางวัลจาก
มันเป็นไปรษณีย์
Thairath ไปด้วยก็อย่าลืมส่งเข้ามาเยอะนะครับ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับผมเฟรมฤชนนท์ศรีประสิทธิ์เดชาครับ
ยูโรปีนี้เชียร์ใครคะทีมไหน
ยูโรปีนี้ครับก็ทีมชาติอังกฤษครับผม
เรามีแบบว่านักเตะที่เราชื่นชอบส่วนตัวไหมคะสำหรับทีมชาติอังกฤษ
ในปีนี้เลยครับต้องบอกเลยว่าเชียร์จูดเบลลิงแฮมมากๆเพราะตอนนี้เขาทำผลงานดีกับเรอัลมาดริดนะครับแล้วตอนนี้ในผลงานทีมชาติยูโรที่จะถึงนี้บอกเลยว่าจูดต้องโชว์ฟอร์มที่สุดยอดแน่นอนเพราะคราวที่แล้วอังกฤษได้รองแชมป์แต่หวังว่าคราวเนี้ครับจะได้แชมป์สักทีเพราะด้วยคุณภาพนักเตะหลายๆคนอย่างฟิลโฟเดนเอยอย่างเพื่อนคนอื่นเอยเงี้ยพร้อมแล้วที่จะถือถ้วยแชมป์
ค่ะจริงๆแบบบอกแล้วว่าเชียร์จูเหมือนกันเพราะว่านอกจากจะเป็นฟอร์มของเขาแล้วเขาหน้าตาดีด้วย
อ๋อเหรอครับ อ่า ใช่เขาคือแบบลูกเขาคือมีภาวะ มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำสูงแม้เขาจะอายุน้อยแต่เขาสามารถโฮเกมแล้วก็
ใช่
lead เกมได้
โอเคค่ะเชิญชวนให้แฟนๆเขามาดูยูโรหน่อยค่ะ
ครับ ครับก็ในยูโรปีนี้นะครับก็อยากให้แฟนๆทุกคนนะครับทั้งจะ คนดูบอลอยู่แล้วหรือว่าคนไม่เคยดูบอลก็สามารถที่จะมาร่วมสนุกกับยูโรในครั้งนี้ได้ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับไปรษณีย์ไทยแล้วก็ร่วมมือกับ Thairath นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆนะครับส่งผลรางทายผลเชียร์ฟุตบอลนะครับผมทายถูกก็รับรางวัลไปเลย
ค่ะ โอ
แล้วก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
ส่วนเรื่องการร่วมสนุกค่ะก็มีด้วยกัน 2 ทางค่ะ 1 ก็คือการส่งไปรษณียบัตรทุกสาขารวมถึงตู้ไปรษณีย์ค่ะ 2 ค่ะ การทายผลการแข่งขันผ่านโปสการ์ดออนไลน์ทางแอปพลิเคชันพร้อมโพสต์ รวมไปถึงแอปเป่าตังค่ะ ซึ่งสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ปี 67 นี้ค่ะ และช่วงการจับรางวัลค่ะ ก็จะแบ่งเป็น 2 รอบ ก็คือรอบแรกจะจับรางวัลหลังจากทราบทีมที่เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายค่ะ ซึ่งก็เป็นทองคำมูลค่า 46,000 บาทจำนวน 16 รางวัลค่ะ และรอบที่ 2 ค่ะ ก็มี 16 รางวัลด้วยเช่นกัน รางวัลที่ 1 ค่ะ เป็นทองคำมูลค่า 6,500,000 บาท รางวัลที่ 2 ค่ะ มี 2 รางวัลมูลค่า 620,000 บาท รางวัลที่ 3 มี 3 รางวัลมูลค่า 310,000 บาท แล้วก็รางวัลอื่นๆ ค่ะจำนวน 10 รางวัล เป็นทองคำมูลค่า 60,000 บาทค่ะ ร่วมสนุกกับกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน จนถึง 14 กรกฎาคมค่ะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ คนที่ได้ที่ 1 อาจจะเป็นคุณค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube ไทยรัฐSport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ